Lee Isaac Chung ว่ากันตามจริง เส้นทางอาชีพในสายภาพยนตร์ของ Lee Isaac Chung ผู้กำกับชาวอเมริกันเกาหลีใต้นั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้ว่าเขาจะเติบโตมาในไร่เล็กๆ ที่เมืองลินคอล์นรัฐอาร์คันซอ แต่ผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเขาได้ไปถ่ายทำในรวันดา มีชื่อเรื่องว่าแมนิวแรงกาโบ ที่บอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพของเด็กชายสองคนที่มาจากต่างเผ่า ถ่ายทำในเวลาเพียงแค่ 11 วัน โดยใช้นักแสดงท้องถิ่น และกลายเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ใช้ภาษาคินยารวันดา ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากผู้ชมและนักวิจารณ์ ต่อมาเขาได้กำกับภาพยนตร์ที่ทำให้ชื่อของเขาดังไกลในระดับโลก นั่นคือเรื่องมินาริ เล่าถึงครอบครัวชาวเกาหลีใต้ ที่ได้หอบเอาความหวังไปตั้งรกรากในอเมริกา แต่ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาสั่นคลอนความหวังอยู่ตลอดเส้นทาง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลกอย่างกว้างขวาง มินาริจึงเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญที่เขาเลือกทำในสิ่งที่ต่างออกไป นั่นคือการได้กลั่นกรอง แต่งเติมและหลอมรวมสิ่งต่างๆ ที่มาจากตัวเขาและผู้คนที่พบเจอในชีวิต ภายใต้แนวคิดที่ว่า หนังยิ่งเล่าแบบจริงใจมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความหมายมากเท่านั้น และสุดท้าย ภาพยนตร์ของเขาก็คว้า 2 รางวัลใหญ่ในเทศกาลหนังซันแดนซ์เมื่อตอนออกฉายครั้งแรก และไปไกลจนได้เข้าชิง 6 รางวัลออสการ์ ซึ่งก็คว้ารางวัลในสาขานักแสดงสมทบหญิงไปครองได้สำเร็จ ล่าสุดกับ Twisters ภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องที่ 5 ของเขา แต่เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องแรกที่ได้รับโอกาสมากำกับ ผลงานที่ออกมาจะเป็นอย่างไร ไปร่วมพิสูจน์ฝีมือของ Lee Isaac Chung ได้ วันนี้ในโรงภาพยนตร์
We got twins! Twins!
They're combining.
The heat's intensifying it.
You ever see anything like this?
Never.